สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่นอนตื่นสาย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศคอนเทนต์ใน What City News กันสักหน่อยนะ เพราะนี่คือการพามารู้จัก 10 เซเลบและเหล่าคนดังในเมือง What City ยังไงล่ะ ให้เสียงภาษาไทยโดย Hellgate Studio นะจ๊ะ ในเมืองนี้ไม่ได้มีแค่ผู้เล่นที่น่ารัก หรือสตรีมเมอร์ชื่อดังมากมายที่คอยสร้างสีสันให้กับในเมืองเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเหล่าคนดังที่สนใจในโลกของ GTA Role Play บ่งบอกให้รู้เลยว่า What City นั้นเป็นประเทศที่โคตรจะบันเทิงเลยละ เอาละ 10 เซเลบและเหล่าคนดังในเมือง What City นั้นจะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ มากันที่คนที่ 1 เลยดีกว่ากับลุงพาโบล จากอดีตมาเฟียในเมืองที่วางมือไปนานมากแล้ว และคือหัวหน้าผู้ก่อตั้งแก๊งตีหิ้ว สู่การเป็นหนึ่งในสมาชิกสภาของ What City ผู้ที่มาพร้อมกับเสียงฮาไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีสาวเดินตามติดมาโดยตลอด
เต็มที่นางฟ้านางฟ้านอกโลกกูนอนแล้วเต็มที่เลยเต็มที่เลยเออไปแล้วสับหำพี่หน่อยสับหำพี่หน่อย สับหำพี่หน่อยสับหำพี่หน่อยเร็วเร็วเร็ว
โดย OC ของเขานั้นก็คือ DJ Art มารุต DJ ชื่อดังที่สร้างเสียงหัวเราะให้เรากันมาอย่างช้านาน ด้วยลูกเล่นของเขาที่แพรวๆ เขาสามารถสร้างสีสันให้กับเมืองได้มากกันเลยทีเดียวนะครับ
หนู
คะคุณลุง
หนูเห็นลุงต่อยคนเมื่อกี้ตายไหม
เห็น
เอามา5 ทีเดี๋ยวนี้เลย
อี อา อา โอ อา
สามารถติดตามลุงพาโบลหรือพี่อาร์ตมารุตได้ที่ YouTube โป้งตีนเองนะจ๊ะ ต่อกันด้วยคนที่ 2 กันเลยดีกว่า กู๊ดสเปิร์ม จอห์นวิกแห่ง What City มากับสมญานามที่ว่าเป็นผู้ชายที่ติดที่สุดในประเทศ
โอ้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 โต เฮียอะไรเนี่ย ขึ้นไม่ได้ เออทุบให้หินแตกไหม
ชายผู้ไม่สนกฎสนเกณฑ์ไม่สนรูปแบบอะไรทั้งสิ้น เรียกได้ว่ามาเพื่อสนุกอย่างเดียว โดย OC ของเขาก็คือพี่ว่านธนกฤษนักร้องนักแสดงชื่อดังที่หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี สามารถติดตามนายกูสเปิร์มหรือพี่ว่านได้ที่ YouTube Soloist Channel นะครับ
อันนี้เรามีจุดมุ่งหมายภายในประเทศนี้ไหม
ผมอยากจะไปอยู่เป็นฤาษีครับอยากไปแบบอยู่นอกเมืองชิวๆ
เอาไอ้เหี้ยกูกดเหี้ยอะไรเนี่ยกูกดเหี้ยเนี่ยโทษครับโทษครับ
ตกปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นว่ามีพี่สิริด้วยอยู่คนไหนคือพี่สิริ
เขาเป็นลูกผมเองครับ อยากได้ใช่ไหม
ไม่ได้อยากได้ฮะคือเห็นผมเห็นคิดว่าถ้าผมไปอยู่เกาะเนี่ยแล้วได้คุยกับ AI ปัญญาประดิษฐ์สักคนหนึ่งผมน่าจะไม่เหงาขนาดนั้นนะฮะ
โอ้แต่ว่าผมอัปเกรดเขาจนตอนนี้เขาเนื้อหนังนุ่มนุ่มกว่ามนุษย์ทั่วไปแล้วนะครับ
งั้นผมไปอยู่คนเดียวดีกว่าฮะ
ครับฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ
โอ้ครับผมอยู่คนเดียวดีกว่าฮะถ้างั้น
อ๋อเขาก็ยังเป็น AI แหละครับเขามีหลายโหมดนะ
โอ้ครับ
คุณจะลองพบเจอกับลูกผมดูไหม
ไม่เป็นไรผม
อันนี้ให้ไปแล้วนะคะ
อยู่คนเดียวดีกว่าฮะ
คนที่ 3 ชูศรีหนุ่มเนิร์ดหน้าใสผู้ชอบเล่นพนันเป็นชีวิตจิตใจ บอกใบ้ให้นิดๆว่าเขาคือนักดนตรีวงชื่อดังวงหนึ่งแต่ก็ร้องเพลงได้เพราะสุดๆอีกด้วย ไหนลองฟังเสียงเขากันสิครับ
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา
ถ้าเดาไม่ออกก็ขอเฉลยกันแล้วกัน OC ของเขาก็คือพี่แนตตี้เสือร้องไห้นั่นเอง นักดนตรีผู้อยู่เบื้องหลังของวงเสือร้องไห้ที่ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ สามารถไปติดตามพี่ชูศรีหรือพี่แนตตี้เสือร้องไห้ได้ที่ Facebook Fanpage แนตตี้เสือร้องไห้นะครับ
เบียร์นี่ดีนะ เบียร์นำเข้า
ครับ นำเข้าจากไหนครับ
นำเข้าจากหลังร้าน
ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอ
ไม่มีใครอยู่
เก่งชิบหาย
มากันที่คนที่ 4 ครับแมมบ้า ชายหนุ่มผู้ที่เดินทางมาในประเทศได้ไม่นานก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและรวมกลุ่มต่อตั้งแก๊ง MC ได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีลักษณะเด่นที่เขาสามารถร้องเพลงมายาลาบได้เหมือนต้นฉบับมากๆ
Let's go อยากใส่ Converse มีเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนและกูก็แก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งว่ะอยู่อะไรไอ้สัตว์ถ้ากูเป็นอีกล่างหนึ่งอยากใส่ Air Force
OC ของเขาก็คือมายาราบนี่แหละไอ้เวรใครเขียนสคริปต์พี่แชมป์มายาราบแรปเปอร์ชื่อดังที่มีเพลงฮิตติดหูมากมาย นอกจากชื่อแชมป์แล้วเขายังเป็นแชมป์ในรายการ The Rapper Season 2 อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าพอเข้าเมืองมาก็ยังไม่ทิ้งคราบแรปเปอร์กันเลย เท่จริงๆนะครับเนี่ย สามารถไปติดตามนายแมมบ้าหรือพี่แชมป์มายาลาบได้ที่ YouTube มาพยอะไรชื่ออะไรวะเนี่ย
แรปกูอันตรายเพราะมันเป็นทั้งด่างทั้งกฎยังห่างทั้งหมดแม่งต่างทั้งหมดรัศมีแรปกูแผดเผาทำมึงเป็นถ่านกันหมดมา fucker
จำบาร์นี้ได้ไงฮะเนี่ย
อะไรนะฮะ
จำบาร์นี้ได้ไงฮะ
โอ้ผมนี่แฟนคลับมายาลาบเลยครับ
ตามต่อมากับคนที่ 5 ครับกับซารันซิกาเรต
ชื่อสลันซิกาเลตครับผม
OC ก็คือซารันนี่แหละ เรามีแชมป์ The Rapper ซีซั่น2แล้วเราก็ต้องมีแชมป์ซีซั่น3มาด้วยใช่ไหมกับ character ที่เข้ามาช่วยสร้างสีสันในเมือง ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงให้แก๊ง หรือมีส่วนร่วมในอีเวนต์ต่างๆ ก็ต้องบอกได้เลยว่าครึกครื้นกันมาก
เดี๋ยวพี่ให้คิวเดี๋ยวพี่ประกาศปุ๊บว่าเฮ้ยเดี๋ยวแชมป์ The Rapper มาปุ๊บเลยค่อยขึ้นโอเคอะ
โอเค
โอเคมา standby รอหลังเวทีเลยเดี๋ยวพี่มาเรียก
ทำไมมึงมาจ้างสันได้แบบนี้อย่ามาหาทำไม่ใช่เรื่องมึงเสือกมาถามจ้างเสือกมาเสนอในกูถามยังเดี๋ยวพวกมึงโดนกูวิสามัน
ตอนนี้ยังไม่มีการ stream จากนายสารัน แต่สามารถเข้าไปติดตามน้องเขาได้ที่ YouTube สารัน เป็นเด็กอีกคนที่เจ๋งมากๆเลยครับ ตอนอายุเท่าน้องกูไปทำอะไรวะ อ๋อ เล่นไพ่ยูกิ เอาละพักเบรกก่อนสัก 5 วินาที หากสนใจเข้าโฆษณารายการนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ 085-240-8811 คุณ job แต่ว่าสาวๆ อย่าโทรมาเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่แกเขาอ่อนไหว ช่วงนี้เขายิ่งเกเรอยู่ด้วย ต่อกับคนที่ 6 ครับกับหมูหวานหนุ่มใสซื่อหนุ่มใสซื่อที่เข้าประเทศมาได้ไม่นานเช่นกันนะครับคำใบ้มีคลิปของเขาอยู่ในช่องนี้ด้วยนะ
แต่เธอก็เกินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยขอโทษค่ะหมูหวานยังอยู่เปล่า
ลุคจะดูเป็นหนุ่มใสซื่อแบบนี้ก็สามารถตั้งแก๊งหวานๆขึ้นมาในเมืองได้เลยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนี่ยโดย OC ของเขานั่นก็คือทอยประถมพงศ์ดารานักแสดงหน้าใสที่มีผลงานละครและซีรีส์มากมายสามารถไปติดตามนายหมูหวานหรือทอยปฐมพงศ์ได้ที่ Facebook Fanpage ทอยปฐมพงศ์ด้วยนะครับ อ่ะคนที่ 7 ออตโต้หนึ่งในผู้เล่นสายบริสุทธิ์ที่เน้นทำแต่งานขาวเรียกได้ว่างานขาวในประเทศพี่แกผ่านมาหมดแล้วทำจนรวยคิดดูแล้วกันนะ
โห อารมณ์สองเลยเหรอ
ถึง character เขาจะดูโหดแต่บอกเลยว่าตัวจริงนี่คือหนุ่มหล่อหน้าหวานกันเลยทีเดียวนะครับ OC ของเขานั่นก็คือปังปอนอัครวุฒิอีกหนึ่งดารานักแสดงในเมืองที่มีผลงานละครและซีรีส์มากมายอีกเช่นกัน สามารถติดตามออตโต้หรือปังปอนอัครวุฒิได้ที่ Facebook Fanpage ปังปอน OO ได้เลยนะจ๊ะ มาคนที่ 8 กับชาลีกับตัวละครที่ดูแค่ผิวเผินอาจจะเหมือนประชาชนทั่วไปที่ทำงานใช้ชีวิตในเมืองแบบปกติแต่คนคนนี้คือดีกรีแชมป์รายการ Under the Mask ซีซั่น2ซึ่งเป็นกิจกรรมใหญ่ของเมืองกันเลยทีเดียวนะครับ
ต้องมีคนร้องไห้ไอ้
จากวันมาเป็นเดือน จากเดือนมาเป็นปี กับสิ่งที่เคยมี
ผู้ชนะเลิศของเรานะฮะเชิญด้านหน้าเลยครับหน้ากากควายถอดหน้ากากไม่น่าใช่นะที่บ้าน
เฮ้ยสวัสดีครับ ผมชื่อชาลีครับจากแก๊งยาจก
โอ้โห ของจริง
เป็นคนที่คิดไว้เป็นคนที่คิดไว้
แหมร้องเพราะสมกับตำแหน่งแชมป์กันเลยนะครับคนนี้โดย OC ของเขานั่นก็คือไอซ์ธนกิจนักร้องนำวง QWERTY จากค่าย GMM นั่นเองนะครับสามารถติดตามชารีหรือไอซ์ธนกิจได้ที่ Facebook Fanpage Ice Channel นะครับ มากับคนที่ 9 ครับโป้ยไก่หนุ่มหน้าตาเหี้ยมโหดการแต่งตัวสุดจัดจ้านนี่ถ้าไม่บอกอายุว่า 25 ผมก็นึกว่าเขา 40 บวกไปแล้วนะครับหยอกหยอกหยอกอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
Yo what's up
You from one true ชื่อสนิม
โอ้เรียกยากอ่ะเรียกที่รักได้เปล่า
หนุ่มสายบันเทิงที่ไม่ขึ้นตรงกับใครโดย OC ของเขานั่นก็คือยูทูบเบอร์4ล้าน sub ปริมคุงนั่นเองเฉียบเฉียบ สามารถติดตามโป้ยไก่หรือนายปิมคุงได้ที่ YouTube ปริมคุงนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึง character สุดท้ายกับน้าสมมอย ประชาชนยุคบุกเบิกกับสมญานามจอมโจร7ศพ เมื่อการปล้นของเขาไม่สามารถดำเนินต่อได้ตามเกม การสังหารหมู่จึงได้เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
ลองปล่อยผมเนี่ย ปล่อยผมเนี่ย นี่อะไรแล้วนี่อะไรแล้วนี่อะไร นี่อะไร
การต่อสู้เพียงลำพังของเขาสามารถสังหารตำรวจที่ติดอาวุธไปได้ถึง7ศพบอกเลยว่าตำนานนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
เกียร์ดีนะ
คนนู้นได้ไหม
ใครวะ
เก็บศพ
เฮ้ยน้าสม
เฮ้ย bro
น้าสมสวัสดีครับ
โดย OC ของเขานั่นก็คือ KK ทาสของเจ้าแมวเชโปหรือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในนามอดีตสมาชิกของ VR So นั่นเองหลังจากการจากหายประเทศไปนานวันนี้เขาได้กลับเข้ามาในประเทศอีกครั้งเพื่อสร้างสีสันหรือสีเลือดก็ไม่แน่ใจนะครับยังไงก็ตามสามารถติดตามน้าสมมอยหรือ KK ได้ที่ Twitch DisKK นะครับ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับก่อนหน้านี้ก็มีเหล่าคนดังที่ให้ความสนใจแวะเวียนเข้าประเทศกันอีกหลายคนเพียงแต่บุคคลที่เรายกมานั้นเป็นเพียงบุคคลที่ยังมีการเล่นบ่อยๆในประเทศก็เท่านั้นเองส่วนท่านผู้ชมถ้าอยากดูหรือชอบแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Edwin Official และเรื่องราวคราวหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรรอรับชมได้ในตอนต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ